หนึ่งนะคะมีความพยายามช่วยเหลือดูแลกันของคนในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้วยนะคะ อย่างพิกัดนี้ค่ะ มีการปักหมุดมาจากคุณปริญญาแทนวงนะคะ ปักมาจากตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เล่ามาว่าเครือข่ายองค์กรประชาชนจังหวัดพิษณุโลก สภาองค์กรชุมชนอำเภอบางระกำและสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะคะ ลงพื้นที่มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในตำบลชุมแสงสงครามจำนวนทั้งหมด 5 หมู่บ้าน เป็นจำนวนทั้งสิ้น 735 ครัวเรือนนะคะ แม้ว่าตอนนี้ค่ะน้ำที่ท่วมในพื้นที่จะลดลงแล้วนะคะ แต่ยังมีบ้านเรือนประชาชนบางส่วนในพื้นที่ลุ่มค่ะ ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ และที่ท่วมมานานกว่า 10 วันแล้วนะคะ บางครอบครัวก็ออกมาจากบ้านย้ายมาอยู่บนที่สูงนะคะ เพื่อรอซ่อมแล้วก็ฟื้นฟูบ้านเรือนก่อน ซึ่งก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่ะ แต่ว่า 1-2 สัปดาห์ในกรณีนี้คือกรณีที่ไม่มีน้ำฝน หรือว่าไม่มีน้ำเหนือลงมาเติมนะคะ ซึ่งชาวบ้านบอกว่านี่เป็นน้ำท่วมในรอบ 4 ปี เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ลักษณะการมาของน้ำก็จะมาแบบน้ำหลาก แล้วก็ไม่ได้ท่วมนานขนาดนี้นะคะ จึงอยากให้ภาครัฐค่ะเข้ามาช่วยดูแลเยียวยา แล้วก็ชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ
ติแล้วบ้านมีท่วมทุกปีไหม
ไม่ท่วมอะเพิ่งมาท่วมเนี่ย
ปกติทุกปีเลยไม่ท่วมเหรอ
มันเข้าแค่ชายเนี่ยแต่มันไม่เข้าใต้ถุน
ขึ้นไวอะตอนเนี้ย แล้วก็เดือดร้อน ขนของแล้วขนของอีกไม่นาน
ในส่วนของพื้นที่รับน้ำจากภาคเหนืออย่างจังหวัดชัยนาทเองนะคะ หลายจุดตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูหลังน้ำท่วมค่ะ ซึ่งพิกัดนี้นะคะคุณผู้ชมมีการปักหมุดมาจากจังหวัดชัยนาทค่ะ คุณจันยากัดล้อมนักสื่อสารจัดการความรู้ชุมชนจังหวัดชัยนาทนะคะ ปักหมุดรายงานเรื่องนี้มาจากอำเภอสัพพยานะคะ เล่ามาว่าขบวนการองค์กรชุมชนจังหวัดชัยนาทค่ะ ระดมความช่วยเหลือจากทางสภาองค์กร กองทุน สวัสดิการชุมชนนะคะ แล้วก็ภาคเอกชนในพื้นที่ ระดมกันทั้งในเรื่องของเงินน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งค่ะ เพื่อไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในหลายตำบลของอำเภอสัพพยานะคะ นอกจากการช่วยเหลือในระยะเบื้องต้นแล้วนะคะ น้ำที่ท่วมขังอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็มีขบวนการองค์กรชุมชนชัยนาท เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เป็นตัวกลางในการประสานงานต่างๆ ให้การช่วยเหลือสามารถเข้าถึงประชาชนได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีการทำแผนฟื้นฟูค่ะ เตรียมฟื้นฟูหลังจากที่ถูกน้ำท่วมแล้วก็ฟื้นฟูหลังจากที่น้ำลดลงนะคะ ทั้งการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย แล้วก็การส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชน สร้างงานสร้างรายได้ ไปจนถึงความมั่นคงทางอาหาร อย่างการปลูกผักไว้กินเองเพื่อลดการใช้จ่าย เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะคะ การฟื้นฟูหลังน้ำท่วมค่ะก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเร่งทำนะคะเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้นะคะ